ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ยุบกอรมน เลิกมหนึ่งหนึ่งสอง กลายเป็นสูตรสำเร็จ เมื่อไหร่มีรัฐบาลพลเรือนเมื่อนั้นต้องยุบกอรมน เหตุผลที่อยากยุบเท่าที่รับฟังก็เพราะกอรมน เป็นรัฐซ้อนรัฐเป็นเครื่องมือของรัฐบาลทหารที่ใช้เล่นงานฝั่งตรงข้าม การมีกอรมนไร้ประโยชน์สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน ก่อนที่จะตัดสินใจยุบหรือไม่ยุบไปดูกันก่อนว่า กอรมนหรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมีหน้าที่อะไร กอรมนมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ติดตามตรวจสอบและประเมินแนวโน้มของสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดภัยคุกคามด้านความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและรายงานคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป สอง อำนวยการในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ในการนี้ให้มีอำนาจหน้าที่เสนอแผนและแนวทางในการปฏิบัติงานและดำเนินการต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ เมื่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้วให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติตามแผนและแนวทางนั้น สาม อำนวยการประสานงาน และส่งเสริมการปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการตามแผนและแนวทางในการปฏิบัติงานตามวงเล็บสอง ในการนี้คณะรัฐมนตรีจะมอบหมายให้กอรมน มีอำนาจในการกำกับการดำเนินการของหน่วยงานของรัฐตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดด้วยก็ได้ สี่ เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติรวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและความสงบเรียบร้อยของสังคม ห้า ดำเนินการอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติหรือตามที่คณะรัฐมนตรีสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือนายกรัฐมนตรีมอบหมาย ขณะนี้มีพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวคือพรรคก้าวไกลแสดงเจตจำนงว่าต้องยุบกอรมนทิ้ง ส่วนพรรคเพื่อไทยคงมีเพียงสหายสอนชัย อดิศรเพียงเกตที่ยังขมขื่นกับอดีตออกมาทุบโต๊ะไม่ควรมีกอรมนอีกต่อไป กอรมน ทหารยังมีอำนาจเหนือพลเรือนเหนือประชาชน ทำไมต้องมีรองผู้ว่าราชการมาจากทหาร บ้านเมืองผ่านยุคคอมมิวนิสต์มาแล้ว ยกเลิกกอรมนเท่ากับมอบสิทธิเสรีภาพเสมอภาคให้แก่ประชาชนสร้างประชาธิปไตย นั่นคือข้อความที่สหายสอนชัยสื่อออกมา แต่รัฐบาลพลเรือนที่มีนายกชื่อเศรษฐาทวีสิน มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่อสุทินคลังแสง ยืนยันถึงความจำเป็นต้องมีกอรมน ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลตามอำนาจหน้าที่และประสบการณ์ ฉะนั้นการดำรงอยู่หรือยกเลิกกอรมน ยังต้องถกเถียงให้ตกฟากถึงข้อดีข้อเสีย ในแง่ความมั่นคงของชาติถือเป็นเรื่องสำคัญ หากพลาดหมายถึงต้องแลกด้วยชีวิตของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติรวมไปถึงประชาชน ดังเช่นรัฐบาลทักษิณหาญกล้ายกเลิกศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากนั้นแม้จะมีกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกอสสสจชต.ขึ้นมาทดแทน แต่แทนที่ปัญหาความรุนแรงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะลดลง กลับพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ตลอดช่วงรัฐบาลไทยรักไทยจึงมีการก่อความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่อง มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก สาเหตุหลักคือการหายไปของสอบต.มาพร้อมๆกับการเกิดสุญญากาศในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ สอบต.จึงกลับมาอีกครั้งในรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หากสอบต.ถูกยุบจะเกิดอะไรขึ้น ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะคลี่คลายลงหรือไม่ หรือกลับไปรุนแรงอีกครั้ง ฟังรอมฎอนปันจอ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ตัวตั้งตัวตี ปั้นร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว ดูเหมือนว่าทันทีที่ยกเลิกเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มุมมองที่มองเข้าไปยังพรรคก้าวไกล กลับเห็นชุดความคิดที่น่าสะพรึงกลัวไม่น้อยทีเดียว เพราะเป้าหมายของการยุบกอรมน เป็นส่วนหนึ่งของอุดมการณ์หลักของพรรคก้าวไกลนั้น คือการเปลี่ยนประเทศไทย บทสัมภาษณ์รอมฎอนปันจอ วานนี้ หนึ่งพฤศจิกายน สะท้อนความคิดนี้ การพยายามจะเสนอให้มีการปฏิรูปกองทัพ และระบบงานความมั่นคงของประเทศนี้ หัวใจคือการพูดถึงประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตย เราต้องการสร้างและสถาปนาหลักการประชาธิปไตย ที่รัฐบาลพลเรือนเป็นใหญ่เหนือกองทัพ และพยายามทำให้กองทัพอยู่ห่าง หรือออกจากการเมืองมากที่สุด พอสรุปได้ว่าการยุบกอรมน คือการปฏิรูปกองทัพแบบเงียบๆ แต่ความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลคือการมองปัญหามิติเดียว และมุมมองต่อกอรมนที่สุดโต่งเกินไป ก็เป็นอุปสรรคในการแยกแยะปัญหา เช่นการบอกว่า กอรมนมองประชาชนเป็นศัตรูเป็นภัยคุกคามของชาติ ขณะที่ในข้อเท็จจริงการแยกแยะว่า อะไรเป็นภัยความมั่นคงของชาติในมุมมองของพรรคก้าวไกลก็เป็นปัญหา เช่น ผู้ต้องหาคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งหมดก้าวไกลไม่เคยมองเป็นภัยความมั่นคงของชาติกลับมองว่าเป็นผู้ต้องการเปลี่ยนประเทศไทย หรือแม้กระทั่งการยุบกอรมน เพื่อให้รัฐบาลพลเรือนเป็นใหญ่เหนือกองทัพ ก็เป็นมุมมองที่ตื้นเขินเหลือเกิน รัฐบาลพลเรือนเป็นใหญ่เหนือกองทัพได้ ไม่ใช่เพราะไปตัดแขนตัดขากองทัพ การทำเช่นนั้นยิ่งไปเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง แต่รัฐบาลพลเรือนสามารถอยู่เหนือกองทัพโดยกองทัพต้องสยบยอมประชาชนต้องชื่นชมนั่นคือรัฐบาลพลเรือนต้องเป็นรัฐบาลของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่รัฐบาลที่เข้ามาเพื่อกอบโกยมาสร้างฐานอำนาจเพื่อโกงบ้านกินเมือง ภารกิจหนึ่งที่จะหายไปพร้อมกับการยุบกอรมนคือ การเสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ ฉะนั้น มุมมองพรรคก้าวไกลต้องการยุบกอรมนเพื่อสร้างประชาธิปไตย มีรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า เมื่อมองเข้าไปในพรรคก้าวไกล กลับเห็นในสิ่งที่ต่างออกไป นี่คือหนึ่งในวาระเปลี่ยนประเทศไทย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty